สวัสดีครับ วันนี้รายงานตัวครับ โอ้โห หัวยังกับขนเม่นคิ้วดำยังกับ ขี้ถ่าน ออกมาคืนนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยว ออกมาคนเดียว มาตามหาคนที่จากไป หน้าตาไม่หล่อเลย ทำอะไรกันอยู่ครับ สาวๆนอนหลับกันยังครับ รายงานตัวครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที โอ้โห เขียนคิ้วยังไงว่าไม่เท่ากันเลย รับฟังอยู่นะครับ บายบาย ไปครับรายงานตัว เช้านี้ ไปเรื่อยๆนะครับ